เสียงอะไรวะ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ฝนตกแล้วครับเนี่ย จะได้เทไหมคันนี้ วันนี้ผมอยู่ที่ปักธงชัยครับ เอา โอ้ย เสียงโหดจัดเลยคันนี้ อันนี้เป็นรถ เล็ก3คิวนะครับโอ้โหฝุ่น ตามไปดูหน่อย อ้าวตอนนี้ออกมาเส้น24ครับเส้นนี้เขากำลังทำทางใหม่นะพี่น้อง โอ้ รถเล็กแต่ช่วงล่างใหญ่ครับ ช่วงล่างนี่6น็อต เครื่องก็ไม่น้อยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง240ครับ CHK เป็นตัวโบคู่ครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโบเดี่ยวแล้ว ไม่รู้จะเทได้หรือเปล่าครับพี่น้องนี่โอ้โห ฝนเริ่มตก มีเม็ดแล้วตอนนี้
กลับบ้านหรือเปล่า
อ๋อ เรียบร้อย เอาแมงโพ โอ้ยเจอกันอีกแล้ว
ครับ
เทตรงไหนเนี่ย
นะครับข้างหลังครับ
พาไปดูหน่อยไหม
ได้
โอ้โหฝนจะมาแล้วเนี่ย โอ้ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยคันนี้ โอ้ ขอดูเครื่องหน่อยวะ โอ้มีปั๊มติ๊กด้วยแม่โอ้โห น่าจะทันอยู่ เทกี่คันยังโป๊ะ เทกี่คันนี่ สอง โอ้ ฝนจะลงไหมโอ้โหดู ไปบอกอีกไหมนี่ เท โอ้โหจะยกล้อเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห ไปดูเครื่องคันนี้หน่อยครับ มารอบที่แล้วยังไม่ได้รีวิวแบบ อ้าวคนขับลงมาแล้วสวัสดีครับ โอ้ โห โอ้ที่ฟี่ของอะไรเนี่ย
เนี่ยครับ
ครับ
โซ่ครับ
ฟูโซ่ โอ้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห โอ้หม้อน้ำมีเนียมเหรอ ฮะ
ใช่ครับ
ช่วยได้ดีไหม
ไป
ช่วยระบายความร้อนได้ดีไหม
นี่ครับ
โอ้ยางแบบไหนนี่ ฮะ ยางหล่อ
อ๋อนี่ยางอัดลองใช้ดูครับ
ฮะ อ๋อเส้นเท่าไหร่นี่
เส้นละ2,000 กว่า
2,000 กว่า โอ้ ดูเครื่องหน่อยครับ นี่ 4HK นะครับตัวนี้ ตอนแรกเป็นโบคู่ครับเปลี่ยนเป็นโบเดี่ยวครับ นี่ ใส่ปั๊มติ๊กด้วยครับนี่ โอ้โหโหดจัด ฝนมาแล้วไป โอ้เอาลงเอาลง หนีฝนก่อน ไม่รู้ว่าที่บ่อฝนจะตกหรือเปล่าครับ เอา ก็ได้เห็นได้ดูแล้วประมาณนี้ครับใครที่ สนใจครับนี่ อะ
ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามานะผมไปนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตามไปนู่นแหละ
ผมจะเข้าโกดังผมก่อน
อ้าวเหรอ
เข้าตรงแยกตรงกลางนี่แหละ
ครับ ปะผมก็ไปเหมือนกันเลย
อ้าวทำไมกันจอดอ่ะ
เรียบร้อยเลยอ้าวเฮ้ย เขาออกผิดทางแล้วนะ ฮะ แล้วเราจะไปทางไหน ไปตามเขาไป เราจะตามเขาไปบ่อดินครับ เอา ประมาณนี้ครับหน้าฝนก็โอ้โหดูครับ ทำงานได้แป๊บเดียวฝนก็ตกครับ มันดุดีนะล้อมันยื่นไงเนี่ย ปีนี้ใครว่าแรงก็ไม่แรงหรอกครับดูครับ ไม่น่าแรงหรอก แรงแค่ เมษา จริงๆเมษามันก็แรงอยู่แล้ว ครับ ตอนนี้น่าจะเข้าสู่หน้าฝน อย่าง เป็นทางการ โอ้ทำหมดเยอะเหมือนกันนะครับคันนี้ เห็นได้เล็กๆแบบนี้ทำหมดเยอะนะครับเกือบล้านครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ